หลายคนบอกว่า การเรียนศิลปะไม่มีอนาคต โดยเฉพาะที่บ้านเรา สามจังหวัดชายแดนใต้
เรียนศิลปะไปทำไม ไม่มีอนาคตหรอก จบมาแล้วทำอะไรได้ เงินก็ไม่พอเลี้ยงปากท้อง
นี่คือเสียงที่ผมได้ยินมาตลอด ตั้งแต่วันที่ผมเลือกเดินเส้นทางศิลปะ เส้นทางที่หลายคนบอกว่า ไร้ค่า ไม่มั่นคง และไม่มีอนาคต แต่ที่นี่ในดินแดนปลายด้ามขวาน ศิลปะกลับไม่ใช่งานอดิเรก มันคือภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ มุสลิม หรือใครก็ตาม ศิลปะคือสะพานที่เชื่อมใจคนต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม เข้าหากัน เราลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ การจับพู่กันร่วมกัน การวาดภาพที่เล่าเรื่องราวเมืองของเรา เมืองที่ไม่ทอดทิ้งใคร เมืองที่ทุกคนคือเจ้าของ ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ศิลปะคือพื้นที่ปลอดภัย ที่เราไม่ต้องถามว่า เธอเชื่ออะไร เธอเป็นใคร หรือเธอมาจากไหน เพราะที่นี่เราเป็นเพียงมนุษย์ที่อยากสร้างสิ่งสวยงามร่วมกัน
จากคำพูดดูถูกว่าศิลปะไร้ค่า วันนี้เขาได้พิสูจน์ว่า ศิลปะไม่เพียงสร้างความสุข แต่ยังสร้างความหวัง สร้างพื้นที่พูดคุย และสร้างสังคมที่เกื้อกูลกัน